ห้า ขั้นตอนฝึกเขียนเริ่มทำ e-book กับครูหลินนะคะ ดรขวัญใจวงช่วยค่ะ วันนี้นะคะเอาใจนักเขียนทุกๆทท่านนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำ e-book นะคะ ห้า ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือการวางแผนค่ะ การวางแผนการเขียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้เป้าหมาย จุดหมายที่เราจะเดินไปค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการเริ่มต้นเขียน อย่างที่บอกนะคะ พอเรารู้จุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยเราจะเริ่มต้นเขียนอย่างไรนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นโดยการแบ่งออกเป็นทีละบทค่ะนะคะ สมมุติว่าเรานะคะจะเขียนเรื่องความสำเร็จนะเขียนเรื่องความสำเร็จมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสิบบทนะคะสิบบท เราก็จะต้องแบ่งเนื้อหาในแต่ละบทนะคะ ว่าบทที่หนึ่งเราจะเขียนเรื่องอะไร บทที่สองเราจะเขียนเรื่องอะไรนะคะ บทที่สามเรื่องอะไรนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ พอเราแบ่งออกมาแล้วนะคะ เราก็เริ่มเขียนทีละบรรทัดทีละย่อหน้านะคะทำไมครูหลินถึงบอกว่าทีละบรรทัดทีละย่อหน้านะคะ เพราะว่าให้รู้สึกถึงความสำเร็จค่ะที่เราตั้งเป้าหมายนะ วันนี้เราจะต้องเขียนเนี่ยอย่างน้อยให้เสร็จหนึ่งบท ถ้าไม่ได้หนึ่งบทอย่างน้อยหนึ่งย่อหน้า ถ้าไม่ได้หนึ่งย่อหน้าอย่างน้อยสามบรรทัดนะคะ เป็นการที่แบบว่ารู้สึกว่ามีพลังแห่งความสำเร็จ และขั้นตอนที่สี่ค่ะ เขียนให้จบทีละบททีละบทนะคะ ทีละบทนะคะ เราไม่ต้องเร่งรีบเขียนให้เสร็จทั้งเล่มนะคะ เพราะว่าอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าขั้นตอนที่ห้าค่ะ เราจะต้อง ตรวจสอบนะ นอกจากตรวจสอบทีละบทแล้วก็ตรวจสอบทั้งหมดค่ะ เพื่อทำเป็นรูปเล่ม e-book ให้เสร็จนะคะ อยากติดตามสาระดีๆเหล่านี้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เราก็จะเจอกันทุกๆวันนะคะ ผ่าน ไลน์นะนะคะ ผ่าน ไลน์ ผ่านทาง Facebook นะคะ เลือกช่องทางที่คุณสนใจได้เลยนะคะ คิว อาร์ Code นะ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ สแกนได้เลยค่ะ